สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงดูไบแล้วนะคะ สาวดาก็มาถึงดูไบแล้ว เรา กำลังจะต่อเครื่องไป แคนาดาแล้วค่ะ เมืองโทรอนโตนะคะ สนามบินโทรอนโตเพนสันนะคะ ตอนนี้เราก็ ยังเหลือเวลาอีกหลายชั่วโมงนะคะ สิบโมงของอ่า เวลาท้องถิ่นนะคะ ก็ No thank you นะคะตอนนี้ก็ เราก็เดินไปเรื่อยๆเนาะ เพราะว่าสิบโมง กว่าๆเนาะสิบโมงกว่าๆ สิบโมงกว่าๆที่ ขึ้น เกือบสิบโมงเราก็ต้องไปรอเช็คอินแล้วนะคะ สำหรับที่จะขึ้นเครื่องต่อไปเนาะ ก็เดี๋ยว อยากเข้าห้องน้ำนะคะ เมื่อกี้ป้าดาไม่ได้เข้าป้าดารีบมาตรวจแล้วก็ นี่นะคะ ดูไบนะคะอา อาบูดาบี <laughs> ป้าดาก็พูดไม่ค่อยถูกนะคะ ก็มาดูเที่ยวบินก่อนนะคะ อี วาย หนึ่งสี่หนึ่งเนาะ ไม่มียังไม่ขึ้นนะคะ ต้องรอมาเช็คอีกทีนะคะตอนนี้ก็หาที่นั่งก่อน ก็ดูเรื่อยๆนะคะ เราต้องดูเวลาของเรานะคะสิบโมงยังไม่ขึ้นนะคะ ตอนนี้เวลา นำสุดแค่เท่าไหร่เก้าโมงนะคะ เราต้องรอดูให้ขึ้นเวลาสิบโมงก่อนแล้วเราค่อยมาดูอีกทีนะคะ นี่ก็มานั่งพักก่อนนะคะ เขาก็จะมีเว้นระยะนะคะ ตรงคนนั่งก็จะมี ไม่มีรูปคนนะคะ ป้าดาก็เดินไปนะคะ เพื่อจะไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ แต่ไม่รู้ที่นี่มีห้องน้ำไหม เดี๋ยวต้องเดินไปดูอีกทีนะคะ อันนี้นะคะเป็น เราเดินในนี้ดีกว่านะ เราจะได้ไม่ต้อง เราจะได้ไม่ต้องแบบ เดินนะคะ ยืนเฉยๆมันก็พาไปแหละ เนาะ ป้าดายังดูไม่รู้หรอกว่าช่องไหนนะคะ เพราะว่า มันยังไม่ถึง เดี๋ยวถึงเวลาก่อนนะป้าดาหาห้องน้ำก่อนนะคะ จะมีไหมเนาะห้องน้ำตรงนี้เนาะ เมื่อกี้จะเข้าข้างนอกแล้วก็ไม่ได้เข้านะคะ ก็ รีบมาก่อนเนาะ ก็สวยงามนะคะ มีต้นไม้เหมือนบ้านเราเลยเนาะ หยกมรกตก็มีนะคะหยกมรกตโอ้ เหมือนบ้านเราได้เลยนะคะดอกไม้เนาะ สาวน้อยตักแป้งหรือเปล่าอันนี้นะคะ อันนี้เป็นดอกไม้ปลอมนะคะดอกไม้ปลอม ฝั่งนู้นเป็นดอกไม้จริงนะคะ เออ อันนี้ก็จะมี ที่นอนรอนะคะ <laughs> เห็นมีคนนอนรอไหมคะ นี่นะคะ ก็มี น้ำมีอาหารนะคะแต่ว่าเราผ่านบนเครื่องมาแล้วอ๋ออยู่ฝั่งนี้นะคะ มีแลกเงินด้วยนะคะ แต่ป้าดาเอาน้ำมาสองขวดนะ น้ำขวดเล็กนะคะเขาให้ผ่านอยู่ในน้ำใน เครื่องบินนะ ป้าดาก็เลยเอามาสองขวด เล็กๆนะคะ ครึ่งของครึ่งขวดขวดเล็กอะครึ่งของครึ่งขวดเล็กนะคะ ก็หลายชั่วโมงนะน้ำที่นี่จะแพงมากนะคะคราวที่แล้วที่ป้าดามาของ อิมิเรตนะคะ เอ่อ น้ำที่นี่ ขวดละประมาณ ร้อยกว่าบาทนะคะร้อยกว่าบาทบ้านเรา ขวดเล็กนะคะไม่ได้ขวดใหญ่ แต่ถ้าเรามีขวด เล็กอยู่มันจะมีที่สำหรับกรอกน้ำฟรีนะคะเอ้ยเติมหนึ่งเหรียญ หนึ่งหนึ่งเหรียญของเขานะคะ จะได้หนึ่งขวด เราต้องหยอดเงินก่อนแล้วก็ไปกรอกน้ำเนาะ นะคะ แต่ถ้าซื้อเป็นขวดจะแพงมากเกือบสิบเหรียญนะคะ ป้าดายังไม่รู้เลยป้าดาไปทางไหนเนาะ เดี๋ยวรอก่อน ยังไม่รู้จะไปทางไหนดีเลย โอเคเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะมันเหลืออีกหลายชั่วโมง ป้าดาก็ป้าดารออยู่แถวนี้นะคะ ยังหาเพื่อนไม่เจอเลย ไม่มีเพื่อนเลยนะคนไทย อันนี้มีมีเลี้ยวซ้ายกับเลี้ยวมันมีตรงไปกับเลี้ยว ซ้ายนะคะ เราอ่านภาษา อาหรับไม่ออกนะคะ <laughs> เขาไม่ไม่มีอังกฤษให้เลยนะ ดูไบแอร์พอร์ตเฉยๆเนาะ ไปกันเนาะ แต่ไม่รู้หาห้องน้ำก่อนนะคะตอนนี้ป้าดาหาห้องน้ำก่อน อ๋อเจอแล้วห้องน้ำอยู่ทางโน้น ไปทางนี้ก่อนนะคะ วันนี้เดินได้ถึง หกชั่วโมงนะคะ หกชั่วโมงเราถึงจะ สามารถบินได้ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวไปห้องน้ำก่อนเนาะ หรือจะไปด้วยกัน ห้องน้ำตรงไปอ๋อต้องลงไปข้างล่างนะคะ ห้องน้ำอยู่ข้างล่าง ดูตามลูกศรนะ ห้องน้ำกาแฟเนาะ ดื่มข้างล่างนะคะ โอเค นี้เดินลงบันไดนะคะ เวลาลงให้ อ๋อมีทางลงแบบบันไดเลื่อนนะคะ ป้าดาก็ลงทางนี้ ไม่ทำงานเนาะ เดี๋ยวเราไปห้องน้ำก่อนเราค่อยหากัน ต้องหอบอุปกรณ์ไปตลอดนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้จะวางไว้ตรงไหน มาคนเดียวไม่มีคนฝากนะคะ ตอนนี้ถึงแค่เก้าโมงนะคะที่เช็คเวลาเนาะ เวลาสิบโมงนะคะ เดี๋ยวดูก่อนห้องน้ำทางไหนเนาะ นี่ เจอแล้วไปทางนี้นะคะโอ้โหหนาวมากดีนะเอาเสื้อกันหนาวมานะคะ โอเคถึงห้องน้ำแล้ว เดี๋ยวป้าดาจะถ่ายห้องน้ำให้ดู อันนี้ สำหรับผู้ชายนะคะ ป้าดาก็ไปเข้าของผู้หญิง นะอันนี้ที่จริงต้องคอยนี้ไม่มีใครเลยเนาะ มีป้าดาคนเดียว ป้าดาไม่อยากเข้าตรงนู้นนะคะเมื่อกี้ อันนี้เป็นแบบนั่งนะคะป้าดาก็ไม่เคยเห็นเนาะ อันนี้เป็นแบบ นั่งแบบนี้เอาแบบไหนดี เอาห้องนี้แล้วกันเนาะ นี่นะคะต้องเอาเข้ามาหมดเลย เราถึงจะปิดประตูนะคะ แล้วป้าดาก็จะ เอากระเป๋าแขวนก่อน โอ้ยแค่นี้ก่อนนะคะ